ให้พบว่าองค์หญิงสวยสดงดงามสมคำร่ำลือหรือเปล่า ในยามนี้ก็แจ้งแล้วว่าพลอยชมพูสวยนะ หาผู้ใดจะเปรียบเทียบได้ สร้อยพระสอดเส้นนี้ หม่อมฉันไม่คู่ควรจะเก็บเอาไว้ เลยนำมาคืนให้พระเจ้าค่ะ
เขาเอาสร้อยมาคืนกันด้วยอ่ะ
เป็นรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะ
และสร้อยเหม็นหนูละพี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ
ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ น้องบูมอดิเทพ
หม่อมฉันขอคืนสร้อยเส้นนี้แต่ว่าขอหัวใจ แลกเปลี่ยนได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ
แม้เราจะต่างชั้นวรรณะกันขอเพียงแค่เธอมีใจที่มั่นคงเท่านี้ก็พอแล้ว
ขออนุญาตใส่ให้
จ้า
เพื่อนไปไหนอ่ะ
คู่ฝัน ตลอดกาลครับ
โอ้
ปีที่13แล้วที่เป็นคู่ฝันกันมา
ร้องลำ ตามบทเพลงคลื่นเพลงสนุกเฮฮา
ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ
ดีใจ ได้ สุดที่ตา นั้นมา เป็นคู่ ร้องรำ
ถ้าพูดจริง ดังวาจา สัญญา อย่ามาลืมคำจะเป็นนางเอกประจำอย่าทำให้ช้ำใจ
พ่อแม่ นั้นสอนมาดี รับรองไม่มี หลอกใคร น้องพี่จงโปรดเชื่อใจ พี่จะ ไม่ไกลห่างตา
พระเอกลิเก นั้นชอบใช้เล่ห์มารยา ทำไม หลอกสุดที่ตา เราคง ได้มา รักกัน
ขอเป็นคู่ ร่วมเตียง
ขอเป็นแค่เพียงคู่ขวัญ ขอเป็นคู่สุขผูกพัน
จะไม่มีวันจากลา
ขอเป็นดังเดือนคู่ดาว ขอเป็นดังข้าวผู้นา
ขอเป็นยายผู้ตา เหมือนพ่อปัญญา ผู้แม่ ดวงใจ
จักรพรรดิมาเห็นเขาพอดีครับ
เฮ้ย ไอ้จักรพรรดิ
ใช่
สรุปพี่เพชรโดนชนใช่ไหม
รถตัดหน้า ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาอีกนั่นก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเอามามันไกล
ไกลแล้วมันอันตรายเราก็ชินทางชินทาง อันนี้ไม่เห็น
รถเก๋ง
2,000เขาบอกว่าให้ไปเอามาแล้ว2,000ข้างหน้า
รถเก๋งตัดหน้า
ที่แล้วก็3,000สองรอบแล้ว วิ่งข้ามเลน
เออหนูเหยียบอย่าเหยียบ
วิ่งข้ามเลนไง
โดนสเก็ตดำมันตัวเล็กจัง
ไม่ได้ อันนี้มันวิ่งข้ามเลนแบบกระทันหันเนี่ย
คนไปไหนอ่ะ
องค์หญิงสวยสดงดงาม สมคำร่ำลือ
ได้ไหม ได้ไหม
ที่อยู่นี่เลย กลางที่กลาง
ได้ไหม ได้ไหม